Our hearts beat
เย้ เฮ้ยเพลงนี้ดีกว่า
to the city streets. We began to feel the fire.
ไอการเรียนไม่เก่งหรือเก่งอ่ะมันมันไม่เกี่ยวกับว่าดีหรือไม่ดี
อ่า
เขาอาจจะไม่เก่งเรื่องเรียนแต่เขาก็เก่งเรื่องอื่นอย่างเพื่อนเตอร์
อ่า
เขาเนี่ยไม่เก่งเรื่องเรียนแต่ว่าเขาเก่งเรื่องวาดรูป
อ่า
เขาเก่งเรื่องพูดเขาเขาเป็นคนคิดบวกเขาเป็นคนสนุก
อ่า
บางคนเนี้ยเขาเก่งทำอาหารแล้วก็ตลก
เออ เออ
บางคนไม่เก่งอะไรเลยแต่เขา happy
มีความสุข
ถ้าถ้าให้เลือกได้ระหว่างไม่เก่งเรื่องเรียนแต่ว่า happy เลือกนั้นดีกว่า
เลือก happy ชีวิตดีกว่าเนาะ
อืม
อ๋อ
เพราะว่าการเรียนในห้องเรียนมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งอะ
เออ
เพราะว่าเตอร์แล้วก็เพื่อนๆก็ต้องโตไปอีก ใช่
มันยังมีอีกเยอะ
อืม
แต่ละ
We rise like
โอเค สวัสดีครับ นี่คือ Runner Journey ตอนพิเศษนะครับ กับ Water
ครับผม
<laughs>
Our hearts beat to the city street.
อย่าลืมกดติดตามแล้วเป็นกำลังใจให้พ่อผมด้วย เพจนี้ผลักดันให้คนวิ่งครับ ซึ่งพ่อก็ทำให้ผมวิ่งอะไร
เอ่อสำเร็จละ
Tall buildings as the chemicals they take us higher.
วอเตอร์แนะนำตัวหน่อยวอเตอร์คือใครครับ
วอเตอร์เป็นลูกชายของคนที่เดินอยู่ข้างขวา
นี่ <laughs> ทำไมต้องลีลาอ่ะวอเตอร์ก็ใครเป็นแฟนเพจ Runner Journey ตั้งแต่นู้นนะห้าหกปีเนาะวอเตอร์เคยเป็นแขกรับเชิญให้พ่อใช่ไหม
ใช่
ตอนนั้นวิ่งที่ที่ไหนนะ
สกลนคร
สกลนครนะ
แต่จำไม่ได้ว่าตรงไหน
เกาะไอ้นี่ไง เกาะกลาง อะไรนะ
อ๋อ
ที่เป็นเกาะที่
ไอ้ที่ต้องนั่งเรือไปใช่ไหม
ใช่ อ่ะ โอเค อ่า ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นอะไรครับ
จะมหกแล้วครับ
มหกแล้วครับนะ รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาออก Runner Journey อีกครั้งหนึ่ง
เฉยๆ
<laughs>
พออยู่เบื้องหลังมาทุกหลายเหตุการณ์มาก
ไปเหตุการณ์มากอ่ะมีอะไรจะเมาส์เอ่อคนทำรายการคนทำช่อง Runner Journey บ้าง
อย่าเลย
เมาส์ได้ไหม
อย่าเลย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเขิน
เดี๋ยวเขาเขิน อ่า รู้สึกยังไงที่เป็นลูกของพ่อ
เอ้า ก็ก็ลูกพ่อไง
แล้วรู้สึกยังไงที่บ้างที่แบบว่า เออเป็นลูกเป็นพ่อลูกกัน
ทำไมถามคำถามยากอ่ะ
ไม่เอ้า มันมันต้องยากไง รู้รู้สึกยังไงบ้าง เช่นว่า อ่า ก็สนุกดีหรืออะไรเงี้ย หรืออะไรรู้สึกยังไงบ้างที่ เป็นลูกพ่อ
ก็รู้สึกปกติก็เหมือนพ่อทั่วไปกับพ่อที่ดี
เป็นพ่อที่ดีเหรอ ดียังไง
เอ้า ทำไมคนถามไม่รู้อ่ะ
<laughs> เอาก็อยากฟังไงว่าว่าว่ารู้สึกยังไง ในมุมมองของวัยรุ่นน่ะอ่าการมีพ่อแบบเนี้ยโอเคไหม
คือคือมันก็โอเคแต่แค่ ถามว่าชินไหมมันก็ชินเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนก็ถ่ายคอนเทนต์อะไรกันอยู่แล้วไงก็
เออ
ทั้งวัยรุ่นผู้ใหญ่แล้วก็มีเยอะแยะ
เออ
ก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไร
ไม่รู้สึกอะไรเนาะ
แต่แค่ไม่ค่อยชอบออกหน้างานเฉย
อ่ะ อ๋อไม่ชอบงานงานเฉยๆนี่เป็นครั้ง แรกในรอบห้าหกปีเนาะตอนนั้นอยากให้ทุกคนได้ไปดูนะคลิปวอเตอร์วิ่งที่ บึงกลางน้ำที่สกลนครนะครับวอเตอร์ชอบดูรายการที่พ่อจัดไหม
ชอบสิ
เพราะอะไร
อินอ่ะ อินกับเรื่องอ่ะ
อ๋อมันอินกับเรื่อง
คือเราคือวิธีการทำคลิปนะคือเราต้องทำให้ดีขยันต่อเนื่อง แล้วก็คือมั่นใจตัวเองทำให้ดีที่สุด
ขยัน
เราไม่ต้องสนคำพูดคำจาของคนอื่นไม่ต้องสนใจคนอื่นที่เขามาว่าเรา
อืม
เป็นตัวเองก็พอ
วันนี้ก็เลยพา วันนี้เป็นวันครอบครัวเนาะก็วันที่สิบสี่ สิบสี่เมษายนวันครอบครัวเนาะ
ๆหรอ
ใช่วันครอบครัว นอกจากวันที่สิบสามมาสงกรานต์วันที่สิบสี่ก็เป็นวันครอบครัว ก็พาเตอร์มา อ่าเขาเรียกว่าอะไรสวนเบญจกิติน่าจะให้ดู อ่า อ่าวอเตอร์พาชมหน่อย
เพิ่งมา
ครั้งแรกป่ะ
ครั้งแรก
วอเตอร์ ช่วยบอกความรู้สึกหน่อยว่าเฮ้ยสวนนี้มันเป็นยังไงบ้าง
สวย แล้วก็ ใหญ่
ใหญ่อ่า อากาศเป็นไงบ้างอากาศตอนนี้
ร้อน
ร้อนใครอยากมาสวนใหม่แปลกๆเนาะก็มาที่นี่ได้ก็มี สะพานให้ถ่ายรูปเนาะกลางคืนก็จะเป็นมีมีไฟนะกลางคืนมีไฟ ส่วนกลางวันเนี่ยค่อนข้างร้อนหน่อยเพราะมันเป็นสวนแบบแนวแบบ สวนสวนน้ำอ่ะมันแบบพืชน้ำอ่ะต้องต้องรับแสงเนี่ยมาดูเดี๋ยวพ่อให้ดูนี่ นี่ครับ เขาก็จะจัดเป็นโซนแบบว่าบึง จริงๆมันเป็นบึงรับน้ำเนาะบึงรับน้ำก็จะมี มันก็จะไม่ใช่แนวแบบว่า ร่มรื่นนักแต่ว่าร่มรื่นก็อยู่โซนนู้นนะ
แต่ได้ชอบนะ
เธอชอบเหรอ
อืม สวยดี
มันก็มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งเนาะปกติเราจะเห็นสวนที่มันเป็นป่าป่าป่าเนาะแต่ถ้าเราไปทางนู้นนะมันก็จะมีความป่า แล้วก็จะเป็นเทควิวเป็นสวนเมืองที่มีตึก รายรอบเนี่ยนะ โอเค เออ ก็แนะนำมาช่วงเช้า เช้ามากๆนะเช้ามากๆอ่ะเดี๋ยวเราวิ่งกันนิดนึง วิ่งสร้างภาพได้ไหม
อ่ะสร้างภาพ
วิ่ง
ก็ได้
โอเค วิ่งสร้างภาพนิดนึงไป ให้มันมีภาพนิดนึงเอาไปอินเสิร์ตกับโอเคไป ปกติเตอร์วิ่งอยู่แล้วป่ะ
วิ่งแต่หลังจาก กลับอดอยยังไม่ค่อยได้วิ่งไง
อ๋อ
เพราะว่าไปลบมา
อ๋อ เอ๊ะ อุ๊ยกางเกงพ่อหลวมอะ แป๊บนึง อ่ะฝากถือนะ เลิกถ่ายวนดูวนวิวนะ ถ่ายดูวิวนะ เอ๊ะ อ่ะวิ่งต่อ อยากให้ชวนวัยรุ่นน่ะมาวิ่งออกกำลังกายหรือทำอะไรก็ได้อะทำไมทำไมวัยรุ่นต้อง ต้องออกกำลังกาย
ทำไมเหรอ ก็แข็งแรงไง ไม่เหนื่อย
อ่าฮะ แล้วทำให้ รู้สึกสดชื่นไหมหมายถึงอารมณ์ดีไหม
ก็เหมือนเล่นกีฬาในโรงเรียนนั่นแหละ
อ๋อ อ่ะชวน ชวนหน่อย
ไม่ชวนอ่ะ
<laughs> ทำไมทำไมไม่ชวน โอ้ยนี่สวยสวย
เออสวย
พ่อขอดูหน่อยนะ อ่าอันนี้คือแมลงปอ ดัชนีวัดคุณภาพน้ำนะก็คือถ้าถ้าน้ำสะอาดนะก็แมลงปอก็จะวางไข่ได้แมลงปอก็เหมือนแบบตัวชี้วัดเป็นนักสำรวจคุณภาพของน้ำแมลงปอดากอนฟลายดัชนีวัดคุณภาพน้ำถ้าที่ไหนมีแมลงปอเยอะๆเนี่ยแสดงว่าน้ำบริเวณนั้นสะอาดนะ ช้างงาเดียวเป็นไม้เถานี่ไม้เถาเลื้อย
เหมือนสถาบันศึกษาไม่ใช่โรงเรียน
อ๋อจริงจริง เอ่อธรรมชาติก็คือสถาบันศึกษา
อย่างหนึ่ง
อย่างหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเราลงไป ด้านล่างแล้วก็วิ่งไปตรงนู้นกัน ไปนิดนึง
Our hearts beat to the city streets.
โอ้ตรงนี้สวย
We began to feel the fire.
เดี๋ยวนะ พ่อขอถ่ายรูปนี้
We rise like tall buildings
ไม่มีคนเลยอ่ะ
เออ
as the chemicals.
ไม่มีคนเลยอ่ะเพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะ
มันร้อนไง <laughs> เข้ามากันตอนเช้าๆตอนนี้เรากี่โมง
แปดโมงเกือบเก้าโมง
นี่วันสงกรานต์นะทุกคน
We wanna chase
เฮ้ยแต่มันวิ่งดีนะนั่นหมายถึงว่า มัน เขาเรียกว่าอะไร มันตื่นตาตื่นใจอ่ะมันทำให้อยากวิ่งอ่ะ หรือป่ะ
running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
เดี๋ยวพ่อพาวิ่งดิ ชอบไหมชอบไหม สวยเนาะ โคตรดีอ่ะ อัปเตอร์อยู่ฝั่งนี้ เอ๊ คราวที่แล้วอ่ะคลิปที่แล้วเราก็วิ่งในวิ่งแถวน้ำนี่แหละเออคราวนี้ก็วิ่งแถว ห้าหกปีแล้วนานเนาะ ตอนนั้นเต้ยยังตัวเท่านี้นะ
อืม
เอออย่างนี้ตอนนี้ตัวเท่านี้แล้ว โอ้ โอเคป่ะวิ่งหน่อยวิ่งหน่อยแล้วเดี๋ยวเราหาอะไรกิน
ฮะ
วิ่งหน่อยแล้วเดี๋ยวเราหาอะไรกิน
หิวแล้วเหรอ
หิวแล้วไปทางนู้น เฮ้ยเป็นอย่างนี้ดีกว่า ปกติที่โรงเรียนเขามีแบบวิ่งไหมที่โรงเรียนอะ
แล้วแต่คนอยาก
ไม่ไม่หมายถึงวิชาที่วิ่งอะ
มีตอนมสี่ไง
วิ่งกี่โลวิ่งกี่ชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่งก่อนก่อนเลิก
แล้วคนวิ่งเยอะไหม ครูวิ่งไหม
ครูก็วิ่ง
อ๋อ
ครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังคือวิ่งมัน <laughs> เราไม่สนุก
อ่ะ
ตอนนั้นมสี่มันจะมีวิชาชื่อว่าวิชาศึกษาพัฒนาชีวิต
ครับ
ของสายศิลป์
ครับ
เขาเรียนมาสามชั้นก็คือสี่ห้าหก
อือฮะ
ของสี่จะเน้น ออกกำลังกายแล้วก็ คิดบวกการคิดบวก
คิดบวกคือ
ก็คือ คิดคิดสิ่งดีของตัวเองและของคนอื่น มองว่าตัวเราก็มีคุณค่านะ
เช่น
มองว่าชีวิตมันก็ไม่มีไม่มันก็ไม่ได้เครียดอะไรขนาดนั้น แล้วก็เขาจะออกกำลังกาย
อ๋ออันนี้วิชาอะไรนะ
ชีวิต
วิชาชีวิต วิชาชีวิตเหรอ ปกติก็รู้จักแต่วิชาแบบวิชาพละศึกษาวิชาคณิตศาสตร์อันนี้วิชาชีวิต
อืม
เรียนกี่ชั่วกี่เรียนทั้งเทอมอย่างเงี้ยเหรอ วิชาชีวิตแล้ววิชาชีวิตของเตอร์ เอ่อเรียนแล้วได้อะไร
แต่แต่ก็ไม่แน่ใจ
แล้วเขาสอนอะไรเช่น
แต่ว่า ก็ แต่ฉันไม่เหมือนกันมสี่จะเป็นเรื่องที่เตอร์ว่าไป พอมห้าปุ๊บเขาจะให้ทำกิจกรรมอย่างเช่นที่เตอร์เคยทำนะก็จะมีทำแซนด์วิช
เออ อ๋อทำแซนด์วิช
ตอนแรกอาจจะแจกครูทั้งโรงเรียนทำแต่ว่าเวลาไม่พอก็เลยเน้นทำกันเอง
อ่าฮะ ครับ
เหมือนครูเขาสอนเรื่องการทำอาหารง่ายๆมั้ง
อือฮึ ให้ได้ใช้ชีวิตให้ได้ให้ได้เอาตัวรอดเงี้ยเหรอ
ต่อ ต่อมาให้มาไปศึกษาประวัติศาสตร์ สักเรื่องอย่างสงครามโลกหนึ่งและสอง
ครับ ครับ
ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงแล้วก็ เหตุเกิดจากอะไรก็มาเล่าอ่ะ
อ่า
แล้วก็ให้ลองวิเคราะห์ ว่าถ้าเกิดมันเกิดครั้งที่สามขึ้นเนี่ยมันจะเกิดจากอะไรบ้าง
อืม
ประมาณนี้
อ่า ไอ้วิชาชีวิตที่บอกว่าให้รู้คุณค่าตัวเองอ่ะ
อืม
อ่า มันสอนอะไรอ่ะ หมายถึงว่าทำทำให้เรา ตระหนักถึงอะไรบ้าง คุณค่าของตัวเอง แต่ละคนมีข้อดีถูกปะ
ใช่บางครั้งเขาก็ให้พูดชมกันพูดชมตัวเองแล้วก็ ใส่เข้ามาในหัวทุกวันอ่ะ
อ๋อ ก็คือคิดบวก
อืม
ซึ่งมันเป็นความจริงถูกไหมมัน
ก็เอาข้อ ก็จริง
มันต้องเป็นความจริงว่าต้องชมจากจริงๆอืมแต่ว่าทุกคนก็มีดี
ใช่ ใช่ อืมใช่ใช่
ในห้องเราเนี่ย มีไหมแบบใครไม่มีไม่ดีเลย มีข้อไม่ดีอ่ะมีไหม
ก็ว่าดีไม่ดีมันมันแล้วแต่มุมมองถ้าถามเตอร์นะ ไอการเรียนไม่เก่งหรือเก่งอ่ะมันมันไม่เกี่ยวกับว่าดีหรือไม่ดี
อ่า
เขาอาจจะไม่เก่งเรื่องเรียนแต่เขาก็เก่งเรื่องอื่นอย่างเพื่อนเตอร์
อ่า
เขาเนี่ยไม่เก่งเรื่องเรียนแต่ว่าเขาเก่งเรื่องวาดรูป
อ่า
เขาเก่งเรื่องพูดเขาเขาเป็นคนคิดบวกเขาเป็นคนสนุก
อ่า
บางคนเนี้ยเขาเก่งทำอาหารแล้วก็ตลก
เออ เออ
บางคนไม่เก่งอะไรเลยแต่เขา happy
มีความสุข
ถ้าถ้าให้เลือกได้ระหว่างไม่เก่งเรื่องเรียนแต่ว่า happy เรื่องนั้นดีกว่า
เลือก happy ชีวิตดีกว่าเนาะ
อืม
อ๋อ
เพราะว่าการเรียนในห้องเรียนมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งอะ
เออ
เพราะว่าเตอร์แล้วก็เพื่อนๆก็ต้องโตไปอีก ใช่
มันยังมีอีกเยอะ
อืม
วันนี้เราพามาที่สวนป่า เซอร์ไพรส์ไหมหมายถึงว่าเกินคาดไหมเนี่ยเดี๋ยวเตอร์ดูดิเตอร์ดูดิ เกินคาดกว่าที่คิดไหมว่าไอ้สวนนี้มันจะยังไงปกติไปสวนรถไฟเนาะ
อ่ะ
อ่า รู้สึกยังไงกับเอ่อวันนี้บ้าง
ชอบนะสวย ถ้าเกิดว่ามาเดินเล่นเองใช่ป่ะเดินชิวๆว่า happy เลยแหละ
อืม
แล้วถ้าเกิดใครชอบถ่ายรูปน่าจะถ่ายทุกจุดได้
โอ้มันสวยเนาะ
อืม
แต่พ่อจะบอกว่า ช่วงเช้ามากๆกับช่วงเย็นมากๆใกล้ๆค่ำอะมันจะสวยเพราะมันมีเพราะมันมีเออมันสะพานอย่างเงี้ยมันจะมีไฟครับนะแล้วก็
มีไฟอ่ะ
เอ่อท้องฟ้ามันจะฉาบด้วยสีแบบสีทองสีอุ่นๆอย่างเงี้ย แล้วตัดกับต้นไม้อะไรเงี้ยมันก็จะสวยมากเดี๋ยววันหลังเราเดี๋ยวมาช่วงนั้นเนาะ
ได้ได้
มาตื่นเช้าหน่อยหรือไม่ก็มาช่วงเย็นช่วงกลางคืนโอเคสุดท้ายคลิปละนะ รู้สึกยังไงบ้างที่ ได้เป็น แขกคนแรกๆของ Runner Journey และได้มาอีกครั้งหนึ่งเอาตามความจริง
เหรอ ตอนนั้นคนแรกเหรอ
คนแรกๆเลยลูกคนแรกๆเลยพ่อก็เอาคนใกล้ตัวนั่นแหละ
ก็พิเศษอยู่สองสามอย่างก็คืออ่าจิกเสื้อพ่อใช้แล้วก็ได้รองเท้าพ่อจิกมาบ้างสักสองสามคู่
<laughs> รองเท้าบ้านที่บ้านเราเยอะไหม
โคตรเยอะเลย
เยอะไปไหม
ถ้าเยอะถ้าเป็นเตอร์นะ ก็เขาถ้าเป็นเตอร์นะเตอร์จะใส่มันทุกทุกทุกตัวทุกวัน
พ่อก็ทำอย่างนั้น
มันจะมันจะได้คุ้มไง
พ่อก็ทำอย่างนั้น
อืม
แล้วเตยเล็งคู่ไหนไปบ้าง
ถ้าถ้าถ้าโดนก็ก็โดน
อ่ามีคู่ไหน
อย่างอย่างคู่เนี้ย
คู่นี้เหรออ่า
นะ
อ๋อ คู่นี้หมุนหนึ่งรอบหนึ่งหนึ่งรอบ นี่คือนักป้ายยา
ก็ ชอบ โดนโดนป้ายมาแล้ว
โดนป้ายมาแล้วเหรอ
จริงๆไม่ได้โดนป้ายหรอก ตอนนั้นอยู่ญี่ปุ่น
ครับ
แล้วมันเป็น limited ตัวนี้มันมีมาตั้งนานแต่สีเนี้ยมันเป็นสีลายใหม่ที่เขาทำแล้วถ้าจำไม่ผิดถ้าเกิดจะได้มาต้องไป
อืม
login ในเว็บของเขา
อือฮึ
แล้วเหมือนตอนนั้นมันมีปัญหาก็คือล็อกไม่ได้
อืม
ล็อกไม่ได้ด้วยเหตุผลอะไรจำไม่ได้ละ
อืม
แล้วก็ใช้ความพยายามอยู่นานกว่าจะได้ จริงๆได้มาประมาณสองคู่ใช่ไหม
ใช่
ของพ่อและของเตอร์
ครับ
บอกเลยถ้าเกิดตอนนั้นไม่ได้นะโคตรเสียใจเลยอ่ะ
โอ้ย
มันมันสวยมากเลยอะแบบเห็นครั้งแรกต้องโดน
<laughs> อ๋อ อ่า โอเค ก็การมีรองเท้าเยอะๆเนี่ยมัน มันบาปไหม
อ๋อ
ไม่บาปนะ
เออ
ไม่ <laughs> ถ้าเราไม่เดือดร้อนถูกไหม
ใช่ ถ้าเกิดว่าไม่เดือดร้อนแล้วก็รองเท้าส่วนใหญ่ที่เราซื้อมาเราใช้งานใช่ไหมมันของใช้งาน
อ่า
พาร์เตอร์นะใช้งานได้ดีและสวยก็ก็ก็กำไร
อ๋อ ถ้าใช้งานได้ดีและสวยก็กำไร โอ้โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราปิดท้ายคลิปด้วยการ วิ่งเนาะวิ่งนิดหน่อย
ได้ได้
อ่า แล้วก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินกัน โอเค ไป
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
คุณกำลังอยู่กับ Runner เอาใหม่เอาใหม่คุณกำลังอยู่กับ Runner
เจอนี่
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
โอเค บ๊ายบาย
As we shout from the top, we're gonna.
ให้พูดว่าคุณกำลังอยู่กับ Runner Journey หนึ่งสองสาม
คุณกำลังอยู่กับ Runner Journey แล้วก็พ่อผมด้านหลังก็ใจครับ
โอเค
เออวันนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้า อย่าลืมกดติดตามแล้วเป็นกำลังใจให้พ่อผมด้วย เพจนี้ผลักดันให้คนวิ่งครับ ซึ่งพ่อก็ทำให้ผมวิ่งอะไร
เอ่อสำเร็จละ โอเค
แต่วันนี้ bye bye สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เยี่ยมอ่า
We're gonna, we're gonna be
เย้
two hearts running wild.
ไปวิ่งเยอะ